สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานสำหรับการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ วัตถุประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนสามารถที่จะอธิบายประโยชน์ของนมแม่ ทั้งต่อตัวแม่ตัวลูกต่อประเทศชาติ ต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็อธิบายบันได 10 ขั้น สู่ความสำเร็จของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ที่ WHO กำหนดไว้นะคะ เพื่ออธิบายความหมายและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับโค้ดนม รวมถึงให้ผู้เรียนสามารถที่จะเข้าใจเกี่ยวกับกายวิภาคศาสตร์ และก็สรีรวิทยาเกี่ยวกับหัวนม ลานนม เต้านม กระบวนการสร้างน้ำนม ส่วนประกอบของน้ำนม เพื่อที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ ค่ะ เราจะมาพูดกันต่อเกี่ยวกับประโยชน์ของนมแม่นะคะ ประโยชน์ของนมแม่ต่อทารก มีประโยชน์ยังไงนะคะ ข้อ1ก็คือทำให้สุขภาพเด็กแข็งแรง ร่างกายเจริญเติบโตได้ดี เนื่องจากว่านมแม่นี่ย่อยง่าย ข้อ2ก็คือมีพัฒนาการทางสมองที่ดี เนื่องจากในส่วนประกอบของนมแม่เนี่ยมีสารอาหารครบถ้วนนะคะ ช่วยให้สมองเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ส่วนที่3ก็คือมีประโยชน์ต่อการพัฒนาการทางด้านอารมณ์สังคม เด็กที่กินนมแม่ เด็กก็จะได้รับการโอบกอดจากแม่ ได้รับความอบอุ่นจากแม่ เด็กก็จะมีความรู้สึกปลอดภัย แล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ประโยชน์อันดับ4ก็คือประโยชน์ที่จะช่วยให้ลดการเจ็บป่วยของเด็กในหลายๆโรค อย่างเช่นโรคระบบทางเดินหายใจ โรคระบบทางเดินอาหารนะคะ โดยเฉพาะเด็กแรกเกิดที่คลอดก่อนกำหนด โดยภาพรวมแล้วการเจ็บป่วยและการตายของเด็กนะคะจะลดลงประมาณ 50% ถ้าเด็กได้กินนมแม่ค่ะ ประโยชน์ของนมแม่ต่อคุณแม่นะคะ ข้อแรกก็คือลดการตกเลือดหลังคลอด เนื่องจากว่าในขณะที่ให้ลูกดูดนมแม่นะคะ จะมีฮอร์โมนอยู่ตัวหนึ่งที่เรียกว่าออกซิโตซินหลั่งออกมาจากต่อมใต้สมองส่วนหลังทำให้มดลูกหดรัดตัวดี ป้องกันการตกเลือด และส่งเสริมการเข้าอู่ของมดลูกนะคะ ข้อ2ก็คือป้องกันการเกิดเบาหวานชนิดที่2 เนื่องจากว่าขณะที่เรามีการผลิตหรือสร้างน้ำนมเนี่ยนะคะ ก็จะมีการดึงเอาพลังงานส่วนเกินในขณะที่เราตั้งครรภ์เนี่ยไปใช้ ก็จะทำให้น้ำหนักคุณแม่ลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ ในระยะหลังคลอดก็จะช่วยป้องกันการเกิดภาวะน้ำหนักตัวเกินหรือการเป็นเบาหวานได้ แล้วก็ลดโอกาสการเกิดมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมและมะเร็งลำไข่ได้นะคะ อีกประการหนึ่งก็คือป้องกันการ ตั้งครรภ์เนื่องจากว่าในขณะที่คุณแม่ให้นมลูกอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะให้นมแม่อย่างเดียวนะคะ ในระยะ 6 เดือนและอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันจะมีการหลั่งฮอร์โมนอยู่ตัวหนึ่งที่เรียกว่าโปรแลคตินออกมากดการทำงานของรังไข่ทำให้รังไข่ ทำงานช้าลง เมื่อรังไข่ทำงานช้าลงโอกาสในการตั้งครรภ์ก็จะ ยืดออกไป ก็เป็นการคุมกำเนิดไปในตัวค่ะ ลดภาวะซึมเศร้าของคุณแม่ เนื่องจากว่า มีฮอร์โมนสำคัญ 2 ตัวก็คือออกซิโตซินและโปรแลคตินไปกดการทำงานของฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดนะคะก็จะทำให้คุณแม่รู้สึกผ่อนคลายนะคะ โดยเฉพาะในคุณแม่หลังคลอดเนี่ยมีอุบัติการณ์การเกิดภาวะซึมเศร้า ที่พบบ่อยมากนะคะมันก็จะลดอุบัติการณ์ตรงนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ทำให้กระตุ้นสัญชาตญาณของความเป็นแม่นะคะ ในขณะที่ให้นมลูกมันก็จะมีความรักความผูกพันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่ม ภูมิคุ้มกัน เนื่องจากว่าพอลดความซึมเศร้า ลดความเครียด มันก็จะเพิ่มภูมิคุ้มกันไปในตัว แล้วก็ช่วยส่งเสริมสัมพันธภาพระหว่างคุณแม่และลูกนะคะ เนื่องจากว่าการที่แม่ให้นมลูกเนี่ยก็จะมีใช้เวลาในการปลอบโยนลูกแล้วก็อยู่กับลูกมากกว่าคุณแม่ที่ไม่ได้ให้นมแม่ด้วยตัวเองค่ะ ประโยชน์ของนมแม่นอกจากมีผลดีต่อตัวคุณแม่และตัวลูกแล้วยังมีผลดีต่อประเทศชาติด้วยนะคะ ก็คือลดค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปกับการซื้อนมผง ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยประมาณ 4,000 บาทต่อครอบครัวนะคะต่อเดือน ถ้ารวมเป็นงบประมาณในรายปีในภาพรวมของประเทศก็คือประมาณ 400 กว่าล้านบาทต่อปี แล้วก็ ช่วยเพิ่มคุณภาพประชากร เนื่องจากการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่จะทำให้สุขภาพเด็กแข็งแรงนะคะ สุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตดี แล้วก็พัฒนาการทางสมองที่ดี ก็จะได้ประชากรที่มีคุณภาพค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ทำให้ประหยัดเวลานะคะและก็ประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ต้องใช้น้ำในการต้มน้ำเพื่อจะไปชงนมผสม ไม่ต้องใช้ อุปกรณ์ในการชงนมนะคะไม่สิ้นเปลือง แล้วก็ไม่ต้อง สิ้นเปลืองกับการเพิ่มขยะให้กับโลก ก็จะเป็นประโยชน์กับการ รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ